สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ลุงดำก็จะพามาดู ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าแตนลิ้นหมานะครับ แต่แถวบางคนว่าแตนเชือกนะครับตอนนี้ รังมันจะยาวๆนี่ยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นยาวๆนะ โอ้ นี่อย่างเงี้ยมันจะมีรังต่อมาอย่างเงี้ยนี่รังเนี่ย นะครับรังนี้จบเสร็จแล้วนะ มันอยู่ต้นลันทมนะ เฮ้ยลีลาวดี ถ้าไอ้ต้นที่มันก็เรียกอะไรนะ ถ้าลีลาวดีมันใบมันไม่ร่วงอ่ะไม่เห็นแตนตอนนี้มันล้างแล้วเลยเข้ามาดูใกล้ๆนี่แตนอีกรังต้นเดียวกันครับ นี่ยาวมัน โอ้โห บางคนว่าแตนลิ้นหมา ยาวไปนี่ครับนี่ยาวไปฝั่งนี้ อู้สุดเลยครับแล้วก็ถอยมานี่ ยาวมาฝั่งมีง่ามตรงนี้นะครับนี่ ยาวฝั่งนี้เองนะครับนี่ โอ้โห นี่นะ เราให้ดูภาพที่แบบว่า เนี่ยแบบกิ่งยาวๆนู่นยาวตั้งแต่นี้เลยนะ นี่ยาวมานี่ไปทางนี้แล้วยาวนี่ไปทางนี้โอ้โหแต่ลิ้นหมา แต่บางคนแล้วก็มีรังอีรังนี้นะ ต้นเดียวกันนี่มัน รังมันล้างแล้วครับที่เราให้ดูนี่ มันล้างแล้วถ้าไม่ล้างนี่โอ้โหแม่คุณเอ้ยตัวจะขนาดไหน อันนี้ต้นลีลาวดีนะครับไม่ใช่รันทม นะครับลุงดำก็พูดผิดไป นี่ตัวนี้เหมือนกัน ฮะ
เยอะ
โอ้นี่ยายเขาบอกว่าเยอะ แล้วยายมันอยู่ตรงนี้อยู่นานยัง โอ้ยายเจ้าของบ้านนั่งอยู่นะ โอ้โหยายยันนี้อายุเท่าไหร่ละ
รับมันแก้มัน ลูกมันรู้ได้600
เท่าไหร่นะ
600
600
ก็ตามมาอยู่ก็แหละ
ฮะ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้70ยัง
แล้วก็ได้แล้วมั้ง
70แล้ว และตอนในนี่พอเวลานั้นมันอยู่อย่างนี้เราไม่ต่อยมันต่อยมันแรงไหม ตัวมันเล็กๆก็ตัวใหญ่
แค่ตัวเปล่า
ไม่เห็นเลยมันล้างแล้ว
ไม่
นี่มันล้างรังมันล้าง
ไม่อยากตัวอยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยมีเหรอ
นี่
มันล้างเลยนะยายตัวอยู่ในรูนั่นเหรอ
ตัวเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่าเห็นแล้ว
เฮ้ย ไม่รู้นะ ยายเขาบอกตัวอยู่ในรูไม่มีล้างแล้วยาย
ล้างเลย
คุณนะโอ้คุณนะ ล้างแล้วมัน โอ้โหแล้วยายต้นไหนมีอีก
ต้นไหนมีไหมอ่ะ
ต้นไหน
ต้นประดู่นะ
ต้นประดู่
ดูตาย
โอ้โห ต้นประดู่เหรอ อยู่สูงเหรอ โอ้ยาวๆเนี่ยเขาว่าต้นประดู่ต้นนี้ยายเขาบอกว่ามี
ตายาไม่ค่อยดีรู้ดีไหม
นี่ เขาบอกว่าเคยมีอยู่ โอ้ มันล้างมันไปแล้วมั้ง ลุงดำยังหาไม่เจอเลย ยายเขาบอกว่ามี เฮ้ยแต่มีจริงๆนะครับนี่ แต่มันจะเป็นแตนล้างแหละ นะครับเราเห็นตรงนี้นะเราเห็นนะ ตรงนี้ใช่นี่ นะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดู นี่ ดูอยู่ตีไม้นี่ครับนี่ มันอยู่ นี่ อยู่นิดๆน้อยๆแต่ตรงนี้มันมีตัวพอไม่รู้นี่ก็มี และนี่ก็มีนะครับคุณนั่นแหละตัวลังก็อยู่ ขยายสุดได้แค่นี้แหละ โอ้มีอยู่ต้นไม้สูงด้วย มีใกล้ๆนี่ก็มีนี่ ใช่นะครับนี่ โอ้ยใกล้ๆนี่ก็มีครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอันตรายเว้ย เดี๋ยวมีมันจะมีตัวถ้ามันลมต่อยนะมันจะต่อย เพราะว่ามันมีฤทธิ์ด้วยนะครับ นี่โคนต้นเนี่ย เรามาดูใกล้ๆเนี่ย แตนลิ้นหมา แต่บางคนก็ว่าแตนเชือก ยาว ต้นประดู่ต้นนี้มีเยอะเลยนะครับอยู่ข้างบนก็เยอะ แต่เราขยายให้ท่านเห็นไม่ได้ นี่ก็รอยนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ รอยล้าง ฝั่งนี้อยู่ข้างบนไหน ฝั่งนี้ก็เห็นอยู่ใกล้ๆนี่ เห็นไหม นี่ ยาวมาเลย มีแต่มันล้างนี่ก็มี
ตายายมันก็หนี
อู้ล้างตรงนี้ก็ล้างนี่ข้างบนนู้นก็มีครับ แต่มันล้างไปไหนไม่รู้มันหน้าแรงหรอกนี่ก็ มีเยอะเลยครับต้นนี้ มันมีจริงๆเรา คงจะถ่ายทำไม่ได้แล้วครับ มันคงจะเยอะนะครับ ดีนะมันล้างนี่ก็เรียกแตนลิ้นหมา บางคนก็เรียกว่าแตนเชือกนู่น ในพุ่มดอกนี่ก็มีนะครับ โอ้โห สูงครับสูงมันไกลไป มีสองต้นแล้วมีต้นไหนอีกไหมยาย
ก็เพชรนี่นะ
ต้นมะขามเทศมีด้วยเหรอ โอ้ยายบอกว่าต้นมะขามเทศมีเดี๋ยวผมจะเดินไปดูต้นมะขามเทศหน่อย โอ้โหและมันมาอยู่ได้ยังไง
ไม่รู้ก็มีบ้าง
เหรอ เดี๋ยวไปดู
ถ้าไม่มีก็ต้นน้อยใจหรอก
ชายคลองเลยนะ
นั่นน่ะ
ต้นชำฉานะ ต้นฉาไข่คลองนู่นนะ
นั่นแหละนั่นแหละกระปุก
โอ้ ต้นกามปูนก็มีเยอะนะครับแต่ มันน่าจะเป็นอยู่นะครับแต่ไม่ไปดีกว่า
ข้าทำอะไร
ถ่ายไว้ให้คนรุ่นหลังก็ดู ว่าแตนแปลกประหลาดดิ เด็กบางคนมันไม่รู้จักแตนนะ เพิ่งจะรู้จักมาแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คืออันตรายนะครับถ้ามันมีตัวเนี่ยจะเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ข้างบน ยังมองหาอยู่ตรงไหน เวลาถ้ามันเป็นอยู่แล้วโอ้โห วิ่งหนีไม่ทันครับ แต่ต้นนี้เป็นต้นชำฉาฝั่งนู้นนะเป็น เพราะใบไม้มันไม่ร่วงตรงเนี้ยเป็น แต่เราเข้าไปอันตราย ต้นมะขามเทศ ต้นมะขามเทศต้นนี้ ยายบอกว่ามีแต่ยังหาตัวไม่เจอเลย ไม่กล้าเข้าไปเพราะมันยังสด ถ้าเจอมันต่อยเอาแล้วโอ้โห มันมาเป็นกลุ่มเลยครับเนี่ย บางคนก็เรียกมาเป็นฝูง ทำมาต่อยยุ่งแต่นี่ลุงทำว่าหาไม่เจอ โอ้อยู่นู้นไกลมากแตนไม่ใช่แตนเชือก น่าจะเป็นแตนก้อนเขานะครับท่านนะอยู่ตรงนี้นะแลเห็นนั่นนะ สูงมากเลยแต่มันเป็นเหมือนแตนอยู่รังเดียว ไม่รู้ว่า มันมีแตนเชือกป่ะตรงนี้ก็มีครับนี่ แต่รูเล็กๆมันล้างเยอะนะครับ นะครับนี่ โอ้โห อันตราย เด็กไม่รู้ไม้ไปโดนปั๊บเฮ้ยเห็นแล้วเห็นอยู่ต้นมะกอกอยู่ ผมพาไปดูต้นมะกอกนะครับ แตนลิ้นหมา ยายเขาบอกแตนลิ้นหมาบางคนก็เรียกว่าแตนเชือก เฮ้ยตรงนี้ดีด้วยดีดีดีนะ ดำหุ้ยตอนนี้มีแม่ด้วยครับ มีแม่ด้วยนะครับนี่ นะไม่ค่าเขาไว้บินว่อนเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่รังอยู่ตรงนี้ แม่มันบินว่อนเลยครับ ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวมันต่อยเอา นี่รังมันอยู่นี่อะไรเห็น นะครับรังมันอยู่นี่รังนะ นั่นแหละรังมันครับนั่นแหละ มันรู้มันจะต่อยเปล่า เดี๋ยวผมจะไปขยายให้ใกล้ๆนะ ถ้ามันฮึบมาแล้วผมเพ่นก่อน นะครับนี่มีหลายรังข้างบนก็มีครับ แต่รังนี้เห็นชัดเจน นะครับตัวมันอยู่นะ มันจ้องเรานะครับ นะครับตัวอยู่นั้นสองรัง และยาวๆฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็มี ข้างบนงามนั่นก็มีนั่นแหละนะได้เห็นนะครับ แต่ตัวนี้มัน โอ้โหใกล้ไปแล้วนะครับนี่ผมนะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำไปก่อนนะครับ แม่มันบินมาแล้วครับ สวัสดีครับ แตนเชือกหรือแตนลิ้นหมาครับสวัสดีครับ